ว้าวว้าวว้าวงานนี้ขอชงเองไม่ต้องให้ใครชงเลยล่ะค่ะ เป็นคู่ที่มีโมเมนต์ทำเอาใจฟูตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักพ่อจ๋าแม่จ๋าของ FC ค่ะ ล่าสุดชงเองไม่เก็บทรงแล้วนะคะ เมื่อเข้มได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมเป็นหน้าต่างเครื่องบิน พร้อมแคปชั่นค่ะว่าบินบิน และงานนี้คู่จิ้นอย่างสาวมุกดามาไวแบบที่สุด ไม่ต้องรอให้เป็นนาทีถัดไปเลยค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าไปไหนอ่ะ และงานนี้หนุ่มเข้มก็ตอบทันทีอย่างกับรอคอมเมนต์นี้เหลือเกินค่ะว่า ไปหามุก งานนี้ทำเอาด้อมเข้มมุกเข้ามาแซวยกใหญ่ค่ะ บ้างก็บอกว่า แม่แต่เช้านะชาย แต่เช้าเลยนะพี่เข้ม น่ารักอ่ะอาจารย์ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปหามุกน่ารักน่ารักค่ะ แหมลงให้สาวมาถามไปอีก โอ้เธอหวานเจี๊ยบ แหมแหมแหมหวานขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยเข้ม แบบนี้เขาเรียกคิดถึงแหละ เม้นไวตอบไวแบบไม่ต้องคิดขนาดนี้ มาจากใจอย่างแน่นอนค่ะ FC